มังกรเหล็กไฟหายไปไหนแล้ว พวกนายแปลกใจ ฉันอยู่ตรงนี้แล้ว มาถามฉันสิ มันมันกำลังบินอยู่ กลุ่มไปเฉินมีระดับเก้าอยู่ด้วย แต่มันจะไปมีราชธิดาอายุน้อยแบบนี้ได้ยังไง ฉันไม่เห็นเคยได้รับรู้ข้อมูลแบบนี้มาก่อนเลย ไอ้บ้าเอ้ยเล่นผิดคนแล้วไง ตกใจบ้าอะไรระดับราชธินานามเหรอ ไม่แหกตาดูหรือไงว่ามีแค่โครงกระดูกน้อย แมงป่องจู่โจมกำหนดเป้าหมายโจมตีได้ อย่า อย่างไอ้แห้งนี่ คนเดียว ฉันไม่เชื่อ บอสคะแข็งใจเอาไว้ แล้วคนอื่นล่ะ ลุงม่อและเฉินหลงตายแล้วครับ แล้วพี่ซู ผมอยู่นี่ ฉันไว้ใจคุณนะ พี่ซูพูดตามตรงฉันมีลางสังหรณ์แปลกๆ ถ้าเกิดว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับฉัน คุณช่วยฉันเอาต้นไม้วิญญาณเมฆดวงดาวกลับไปด้วยได้ไหม กัปตัน ต้นไม้วิญญาณแห่งเมฆดวงดาวมันช่วยเหลือในการบ่มเพาะใช่ไหม ถ้าเอามันกลับไปแล้วยังไงต่อ ลูกสาวของฉัน เอามันไปให้กับลูกสาวของฉัน ถ้าเกิดว่าต้นไม้วิญญาณเมฆดวงดาวสามารถกระตุ้นพลังของสัตว์อสูรดวงดาวอย่างเต็มที่ ประสิทธิภาพได้จริง มันอาจจะพอใช้ มันอาจจะพอใช้เป็นเครื่องมือคุ้มกันกับเธอแล้วชนะโชคร้ายได้ ฉันอยากจะช่วยรักษาอาการป่วยระยะสุดท้ายของเธอ มันเป็นความผิดของฉันเองที่เอาเวลามาอยู่กับเพื่อน อยู่กับพื้นที่โลกร้างจนไม่มีเวลาดูแลเธอมากพอ นี่เป็นสิ่งเดียวที่ฉันจะทำให้เธอได้ พี่ซูได้โปรด บอส ครับ ผมจะทำตามคำขอของคุณ เก็บมาหมดหรือยัง บอสครับ ไอ้ต้นนี่มันใหญ่เกินไปไม่น่าจะโดนโค่นได้ครับ นาโง่ ถ้าโค่นไม่ได้ก็เอาผลมาแล้วผลแล้วเผามันทิ้งไปก็สิ้นเรื่อง ถ้าเราเอาไม่ได้ ถ้าเราเอาไปไม่ได้คนอื่นก็ห้ามเอา กัปตันกลุ่มเขียวอสูรระดับแปด จัดไปครับกัปตัน ใครหรือว่าจะมีคนของเป่ยเฉินเข้ามา เป็นไปไม่ได้ มีมังกรเกล็ดไฟอยู่ข้างนอก ถ้าจัดการได้ก็คงต้องมีสัตว์อสูรระดับเก้ากลาง อีกอย่างมีไอ้พวกนั้นดูอยู่ข้างนอก เว้นแต่จะมีเทพอยู่ในกลุ่มเป่ยเฉิน บาดแผลเรียบง่ายมาก คนที่โจมตีอย่างน้อยก็ต้องเป็นระดับเก้า ฉันไม่รู้หรอกนะว่าคุณเป็นใครและต้องการสิ่งเหล่านี้หรือเปล่า ออกมาคุยกันดีๆเถอะ แล้วฉันจะยอมแบ่งมันให้ อยู่ไหนใครวะออกมา เก่งแต่ลอบโจมตีหรือไงไอ้หน้าโง่ ความควบคุมวิญญาณเข็มพลังดวงดาว โผล่หัวออกมาสักที ฉันยื่นข้อเสนอให้แกแล้วนะ แกปฏิเสธเองนะ สัตว์อสูรดวงดาวระดับเก้าสองตัวของฉันถูกฆ่าตายในพริบตา ยกโทษให้ฉันด้วย อยากได้ของพวกนี้ใช่ไหมเอาไปให้หมดเลย สีหน้าแบบนั้นหรือว่านายไม่ได้มาเพื่อสมบัติแต่มาเพื่อข้า บอกชื่อของนายมาอย่างน้อยก็บอกให้รู้ว่าฉันได้ตายด้วยฝีมือของใคร ผู้ที่ต้องตาย ผู้ที่ต้องการสังหารจะไม่บอกโอกาสให้กับเหยื่อ จงตายไปพร้อมกับความกลัวและความสงสัย